มีเลข5ที่สังกติครับพระสวยมากครับ ข้างหลังเป็นพญาครุฑครับเอาไป42บาทพี่ ขอชมเสมาชาตรีหน่อยครับ42พี่ประธาน เหรียญเสมาชาตรีปี63พี่เมื่อก่อนรุ่นละ800ครับ พระแบบนี้ขายกันองค์เป็นพันเลยพี่ผมหยิบผิดมานะครับนะ มีใครรู้จักใครเข้ามาทันบ้างพี่เสมาชาตรี ถ้าเข้ามาทันต้องรู้ราคาลุ้นเนื้อครับ พระเล่นกันแพงพี่ทุกวันนี้แม่งไม่มีใครขายแล้วพี่ พี่สุภเลิกจะเอาอ่ะพี่ ถ้าพี่จะเอา เอาไป90บาทแล้วกันผมแบ่งให้พี่ผมแบ่งให้เลยนะ เหรียญนี้ครับพยัคฆ์เงินล้านพี่ พยัคฆ์เงินล้านครับเป็นพระปี63พี่เนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือครับ เอาไป40บาทพี่ทองทิพย์เสือเขียว40บาท40อ่ะ40เอาไป40เท่ากันพี่เหรียญละ40เศรษฐีพันล้านอ่ะ เศรษฐีพันล้านพันล้านเป็นเนื้อทองแดงลงยาเขียวนะครับลงยาจีวร จมูกร้อยพี่ลงยาจีวรพระพุทธด้านบนลงยาไก่ข้างๆนะครับ เป็นพระปี2563เลขโค้ด737เอาไป45บาทพี่นั่งผ่าน ข้างนอกก็น่าจะ60พี่45มีไหมเนาะ45เนี่ย โชคลาภ100 ปี เหรียญนี้ขอ50บาทพี่ พี่ว่ามีรายการตะกั่วไหมตะกั่วเหรอตะกั่วไม่มีเลยวะ ตะกั่ว อ่ะโชคลาภ100 ปีพี่เป็นเหรียญมังกรครับ รายการนี้เป็นเนื้อชนวนครับลงยาหินอ่อนครับ ขอบดำครับ หินอ่อนอ่ะพี่กิติศักดิ์50เหรียญอายุยืน100 ปีครับ อายุยืน100 ปีพี่ขอเหรียญละ70บาทครับ เหรียญอายุยืน100 ปีขอเหรียญละ70พระแม่งหายากมากครับพูดตรงๆพี่ไปดูตามเพจได้เลยครับอายุยืน100 ปีไม่มีใครขายครับ ผมไม่ค่อยอยากเอาพระหลักๆมาขายเพราะถ้าเราขาย แพงมันก็ไม่มีคนซื้อพี่ แต่70นี่คือมันไม่ได้แพงนะ
นะ
เหรียญอายุยืน100 ปีพระปี64ครับ ทองทิพย์ซาตินครับ
ความที่เหลือ
กล้องกูไม่โฟกัสเลย นะครับ เหรียญละ70 บาท ตะกั่วไม่มีเลยวะ สององค์นี้เป็นรายการเดียวกันนะเหรียญละ70ทองทิพย์ซาตินทั้งคู่ มีใครรู้จักรุ่นนี้บ้างสิงห์สาม สิงห์สามปี65
เขากำตามแมงมันอยู่
รุ่นละ600กูจะขายเท่าไหร่
จบ ไม่ต้องกล้ามเราที่การ
อ่ะสิงห์สามพี่แบ่งก่อน1 เหรียญ70 บาท โอ้ไม่อยากขายเลยว่ะ70เย้ขาย100ก็มีคนซื้อ สิงห์สามพี่ ไม่ตัดปีกต่อ9 รอบ ไม่ขายดีกว่า
เลือกปากอะไร
มหามงคล100 ปีโอ้ตรงนี้แพง อ่ะเหรียญนี้ครับเป็นรุ่นมหาโชค100 ปีครับเป็นงาน PSGA ครับ เป็นงาน PSGA ปี63ครับนะพระรุ่นนี้ก็อย่างว่าครับลงยาแค่ขอบกับงานหน้ากากครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองแดงลงยาจีวรไม่ตัดปีกนะครับ เป็นงาน PSGA นะพี่1 องค์ครับ เจอ